ใช้งานพวกทั่วไปเติมลมได้รถยนต์มอเตอร์ไซค์ได้หรือว่าพ่นสีก็ได้ในการยิงปืนก็หายห่วงนะยิงแม็กลมนะครับ F30 ได้สบายนะยิงได้รัวๆเลยก็เป็นปั๊มลมขนาดไซส์ถังขนาด35ลิตรที่เป็นขนาดที่พอดีเลยนะชาว DIY ของเราดีกว่าใช้งานเองที่บ้านไว้ใน shop นะครับประหยัดพื้นที่ด้วยนะขนาดตัวเล็ก ปั๊มลม oil free ของทาง Puma ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มลม oil free รุ่น Force 35 นะครับขนาดตัวไม่ใหญ่มากกับขนาดถัง 35 ลิตร และก็มอเตอร์ขนาด 2 แรงม้าหรือว่า 1,450 วัตต์นั่นเองซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นปั๊มลมที่ปั๊มลมได้เร็วมากๆนะครับซึ่งมันสามารถทำความเร็วรอบอยู่ที่ 2,850 รอบต่อนาทีและก็ผลิตลมได้ถึง 304 ลิตรต่อนาทีซึ่งมันสูงมากๆครับถ้าเปรียบเทียบกับปั๊มลมทั่วไปก็จะเร็วกว่าถึง 2.4 เท่านั่นเองเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากสีกันเลยตัวนี้เป็นสีฟ้าแล้วก็สีดำซึ่งก็ดูสวยงามและดุดันไปในตัวนะขนาดแทงก็ขนาด 35 ลิตรเป็นสีฟ้าแบบนี้สวยงามนะครับมีด้ามจับมาให้ตัวด้ามจับเองก็จะมีตัวโฟมนะครับสำหรับยกจับสื่อได้สบายนะครับไม่เจ็บมือตัวมอเตอร์ตัวนี้ก็มาด้วยสีดำนะครับถ้าสังเกตลายตัวฝาครอบใบพัดลมอย่างนี้สวยดุดันนะให้รู้สึกถึงความไฮเทคนะครับเหมือนกับพวกเครื่องบินอย่างเงี้ยมาดูกันด้านบนก็จะเป็นตัวฝาครอบซึ่งตัวฝาครอบตัวนี้ก็สามารถถอดได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็สามารถถอดออกมาได้แบบนี้นะครับซึ่งก็มีการปั๊มนูนตาพูม่ามาให้แบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็มีข้อดีที่ว่าช่วยกันกระแทกได้ช่วยกันความร้อนได้บางทีเราใช้งานอยู่แล้วอาจจะมาเผลอแตะโดนตัวพวกหัวมอเตอร์แบบนี้ครับตัวนี้ก็จะช่วยได้มาดูกันที่ตัวกรองอากาศตัวนี้ก็มีมาให้ถึง2ตัวนะซึ่งแตกต่างจากรุ่นปกติอยู่นะครับรุ่นปกติมันจะมีมาให้แค่ตัวเดียวเนาะซึ่งตัวนี้มาให้ถึง2ตัวเลยก็สามารถดูดลมได้ถึง2ทางนะครับซึ่งตัวกรองเป็นกรองเหล็กแบบนี้นะสามารถหมุนถอดออกมาได้นะครับ ตัวกรองที่ให้มาเป็นแบบกรองเหล็กนะก็แข็งแรงทนทานกว่ากรองที่เป็นพลาสติกบางทีพลาสติกเนี่ยมันโดนความร้อนจากตัวมอเตอร์เยอะๆมันก็โอกาสเสื่อมมันเยอะกว่านะครับซึ่งตัวกรองตัวนี้เราก็สามารถแกะออกมาทำความสะอาดได้แต่มันจะยากกว่าตัวพลาสติกนิดนึงนะครับหมั่นทำความสะอาดมันทุกๆเดือนก็ได้นะครับ3เดือนครั้งก็ได้นะเพราะว่าบางทีมันดูดอากาศตัวฝุ่นจะมาติดในกรองนะซึ่งถ้าเราไม่ทำความสะอาดประสิทธิภาพในการดูดลมมันน้อยลงบางทีจะทำให้มอเตอร์เราเสียได้เพราะตัวกรองเลยก็ได้เพราะมันดูดลมไม่ได้มันอั้น ถ้าสังเกตเห็นนะครับตัวนี้มีสายแรงดันมาให้ถึง2ตัวเช่นกันตัวสายแรงดันนี้ก็พ่วงมาจากตัวลูกสูบกับกระบอกสูบนะที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะใหญ่กว่ารุ่นปกตินะครับแล้วก็สายแรงดัน2เส้นแบบนี้มาช่วยในการ ส่งแรงดันครับหรือว่าช่วยในการส่งลมเข้าตัวถังครับได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับลองลงมาอีกก็จะสังเกตเห็นตัวเกจนะครับตัวนี้เป็นเกจแบบดิจิตอลสามารถเช็คค่าไฟได้ในขณะที่เราเสียบปลั๊กใช้งานอยู่นะครับมันก็จะบอกค่าไฟเป็นแรงดันเป็นโวลต์นะครับอย่างตัวนี้มันก็จะบอก220 โวลต์215 โวลต์ก็จะบอกตามแรงดันไฟขณะที่เราใช้งานนะครับเนื่องจากตัวมอเตอร์มันมีกำลังวัตต์ที่ค่อนข้างสูงและบางทีไฟตกไฟเกินนะฮะถ้ามันตกมากๆหรือว่าไฟเกินมากๆมันอาจจะทำให้มอเตอร์มันพังได้นะตัวนี้เราก็สามารถมันมาเช็คตรงนี้ได้ถ้ามันต่ำกว่า190 180 หรือว่าต่ำกว่า200เลยเอาง่ายๆโอกาสพังของมอเตอร์สูงมากๆนะข้อนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะครับส่วนต่อไปนะครับมาดูกันด้านการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับด้านท่อแรงดันออกแบบนี้นะครับสังเกตตัวนี้มีท่อแรงดันมาให้นะครับหรือว่าตัววาล์วลมนะมีมาให้ถึง2ตัวใช้งานได้นะตัวหนึ่งจะเป็นวาล์วมาให้ขนาด 1/4 เป็นเกลียวนอกแบบนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว copper มาให้เลยซึ่งก็ไม่มีวาล์วมาให้นะนี่เป็นข้อเสียนิดนึงบางทีเราไม่อยากจะใช้เราอยากจะปิดวาล์วแต่ตัวนี้มันไม่ให้นะครับมันก็จะเป็นแค่ copper มาเลยถ้าต่อจากตัวบอลวาล์วทีน่าจะดีมากๆนะสำหรับตัวนี้นะครับ copper ให้มาเป็น copper ทองเหลืองนะครับขนาดทั่วไปเลย 1/4 นะครับก็ใช้งาน copper ทั่วไปได้เลยนะครับส่วนตัวจุกแดงตรงนี้ก็เป็นตัวตั้งลมก็สามารถตั้งแรงดันได้เราอยากใช้แรงดันเท่าไหร่ก็สามารถตั้งปรับลดได้นะครับตัวนี้ก็โดยการหมุนได้เลยนะครับซึ่งก็มีลูกศรอยู่ถ้าหมุนตามก็เพิ่มหมุนทวนก็ลดแค่นั้นเองนะครับซึ่งตัวเกจก็มีมาให้2ตัวเกจตัวเล็กก็วัดแรงดันใช้งานครับเกจตัวใหญ่ก็วัดแรงดันในถังแค่นั้นเองนะครับส่วนตัวกล่อง pressure ถ้าดูนะตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ on off นะครับถ้าดึงขึ้นแบบนี้ก็คือเป็น on นะครับถ้ากดลงก็คือ off นะครับใช้งานเราก็ดึงขึ้นไว้ตลอดได้เลยนะครับก็มันจะทำงาน automatic ของมันอยู่แล้วและที่สำคัญตัวนี้เขามี reset overload มาให้นะอย่างที่บอกครับมอเตอร์มันแรงดันสูงก็ต้องมีมาให้นะบางทีไฟตกปุ๊บตัวนี้มันเด้งนะครับเราก็สามารถป้องกันมอเตอร์เราเสียหายได้อีกนะครับหากมันเด้งแล้วก็แค่เช็คไฟแล้วก็กดเพื่อเริ่มใช้งานใหม่แค่นั้นเองตัวนี้ก็ไม่มีแล้วครับตัวนี้ก็เป็น safety ลมหรือว่าโปโลลมนั่นเองถ้าแรงดันมันเกินก็จะเด้งออกมาดูกันที่ตัว drain น้ำเลยดีกว่าถ้าสังเกตรุ่นใหม่ๆของ Puma เขาจะเป็นบอลวาล์วมาให้กันหมดแล้วนะซึ่งมันดีมากๆนะครับซึ่งแตกต่างจากตัวก่อนที่มันเป็นแบบหมุนนะต้องใช้ครีมหรือมือมาบิดอยู่บางทีตัวนั้นนะเกลียวพังบ่อยมากนะครับเจอปัญหากันบ่อยแต่หลังๆเขาใส่มาให้เป็นบอลวาล์วแบบนี้ละก็ง่ายครับสะดวกต่อการ service ได้นะบางทีเราจะใช้งานก็แค่มาเปิดเฉยๆก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับตัว drain น้ำนะก่อนที่เราจะไปลองใช้งานมาดูรายละเอียดสเปคกันบ้างเลยดีกว่าก็มีประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบบทแรกกันเลยดีกว่าก็คือความเร็วในการปั๊มนะจาก0ถึง7นะครับหรือว่าจนมันเต็มอ่ะมันจะทำความเร็วได้ดีแค่ไหนนะครับตอนนี้เราก็ปล่อยลมออกหมดแล้วนะไม่มีละ โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ ทำเวลาไปกว่า 1.8 นาทีนะครับก็ 1 นาทีนิดๆนะซึ่งก็เร็วมากๆนะครับสำหรับปั๊มลมมอเตอร์หัวเดี่ยวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการปั๊มทำงาน 2 บาร์ตัดหรือว่า auto ตัดของ pressure กันบ้างดีกว่าว่ามันจะทำงานได้เร็วแค่ไหนนะเดี๋ยวผมจะปล่อยลมให้มันตัดเลยนะเดี๋ยวจะจับเวลาดู ใช้เวลาประมาณ 22 วินาทีนะครับกับ 2 บาร์นะฮะคือมันจะตัดที่ 7 บาร์นะครับแล้วก็เริ่มทำที่ 5 บาร์ครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของเสียงกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนล่ะรอบมันเร็วมันย่อมดังกว่า oil free รุ่นธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่มันจะดังแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยเดี๋ยวผมจะวัดกันให้ดูด้วยตัวนี้นะ ก็ประมาณ 85-86 เดซิเบลนะครับก็ประมาณหนึ่งนะความดังแต่ก็ไม่ได้ดังมาก มาดูในเรื่องของการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งในเซตของตัวปั๊มลม Force 35 ตัวนี้ก็จะมีแถมชุดสายลมนะครับมาให้เป็นขนาด 10 เมตรนะแล้วก็เป็นปืนเป่าลมมาให้แบบนี้เป็นของพูม่าเลยนะครับซึ่งคุณภาพก็ดีเยี่ยมเลยนะครับ แต่ว่า copper ของตัวสายลมจะเป็นพลาสติกนะครับแต่ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสายก็เป็นสาย PU ธรรมดานะเดี๋ยวลองมา test การเป่าลมกันเลยดีกว่าว่ามันถ้าเป่าลมต่อเนื่องแรงดันจะได้เท่าไหร่นะครับ copper ตัวนี้จะเป็นแบบ one touch นะก็คือเสียบได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้มือกดนะครับก็ แบบนี้ นะครับ ครับในเรื่องของการเป่าลมก็ต้องบอกว่าถ้าเป่าลมต่อเนื่องก็แรงดันยังพอไหวนะครับซึ่งก็ได้แรงดันที่อยู่ประมาณ3บาร์นะซึ่งถ้าเราเป่าหยุดเป่าหยุดอย่างนี้โอ้โหสบายครับแต่เป่าเนื่องก็พอได้นะครับก็แรงดัน ไหวแน่นอนครับกับมอเตอร์นะซึ่งทำความเร็วรอบได้ดีมากๆนะครับโอเคต่อไปมาดูในเรื่องของการยิงแม็กกันบ้างดีกว่าซึ่งวันนี้ผมขอ test เป็นขนาดเล็กละกันเป็น F30 นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับในการใช้งาน DIY นะก็งานไม่หนักมากนะครับแต่ทำงานได้ทุกแบบทุกส่วนเลยนะไม่ว่าจะเป็นการยิงแม็กแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไซส์ขนาด F30 เดี๋ยวเรามา test กันให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับหายห่วงครับในเรื่องการยิงตะปูขนาดไซส์ F30 นะผมว่าเป็นขนาดถัง 35 ลิตรเป็นขนาดที่กำลังดีนะครับซึ่งมันจะแตกต่างอย่างระหว่าง บางทีเราจะซื้อ 25 ลิตรมันก็ถังเล็กไปใช่ไหม50 ก็ใหญ่ไปอะไรประมาณนี้ผมว่างานใน built-in ส่วนใหญ่น่าจะตอบโจทย์นะสำหรับในการใช้เป็นปืนตะปูซะส่วนใหญ่ครับอย่างเช่นยกขึ้นตึกเนี่ยว่าบางทีเราทำงานคนเดียวใช่ไหม ยกตัวใหญ่ไปก็อาจจะลำบากตัว 35 ลิตรตัวนี้น่าจะช่วยได้นะครับในเรื่องของงานตรงนั้นนะครับผมว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยล่ะพ่นสีได้ยิงแม็กได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการพ่นสีกันดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการใช้งานพ่นสีกันบ้างดีกว่าอย่างตัวนี้ผมขอใช้เป็นน้ำเปล่าแล้วกันนะครับผมก็ใช้เป็นกาพ่นสีเป็นกาพ่นสีแบบละเอียดก็คือพ่นสีรถยนต์นะซึ่งตัวนี้มันต้องการแรงดันแค่2บาร์เองนะครับที่จริงมันไหวอยู่แล้วแหละแต่เราจะมาลองให้ดูครับ ใช่นะตัวนี้พ่นไปเลยนะครับ ขับลมให้สุดเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้ถ้าเราพ่นต่อเนื่องครับแต่ว่าเปิดลมให้สุดเลยนะ แรงดันมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ2บาร์นะครับ2บาร์ถึง3บาร์โดยประมาณนะครับซึ่งถ้าการพ่นสีส่วนใหญ่ทั่วไปในตลาดมันต้องการแรงดัน3บาร์นะมันก็พอพ่นได้นะครับแต่ว่า ในการพ่นสีจริงๆเราไม่ได้เปิดลมเต็มอยู่แล้วนะบางทีถ้าเปิดเต็มไปก็สีก็อาจจะฟุ้งอย่างเงี้ยเราก็เปิดลมน้อยกว่านี้อีกซึ่งแรงดันมันพออยู่แล้วนะครับแม้ขนาดถังมันจะแค่35ลิตรแต่ว่ามันทดแทนด้วยมอเตอร์ที่มันผลิตลมได้เร็วมากๆนะครับ สำหรับการพ่นสีขอบอกไว้อย่างนี้ว่ามันพ่นได้ครับเหมาะกับพ่นเป็นบางครั้งบางคราวหรือว่าพ่นงานหนักก็ได้นะแต่ว่ามันจะไปเป็นภาระให้กับมอเตอร์มากสปาครับแนะนำว่าถ้าพ่นสีจริงๆจังๆเป็นตัวใหญ่50ลิตรมอเตอร์2ตัวจะดีกว่าแต่ตัวนี้ก็พอพ่นได้ครับสำหรับสาย DIY แล้วพ่นสีเป็นบางครั้งบางคราวสำหรับตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ทองแดงแท้อีกต่างหากใช้งานพวกทั่วไปเติมลมได้รถยนต์มอเตอร์ไซค์ได้นะครับหรือว่าพ่นสีก็ได้นะครับแล้วก็ในการยิงปืนก็หายห่วงนะยิงแม็กลมนะครับ F30 2 ตัวได้สบายนะยิงได้รัวๆเลยก็เป็นปั๊มลมขนาดไซส์ถังขนาด35ลิตรที่เป็นขนาดที่พอดีเลยนะซึ่งถ้า25ลิตรน้อยไป50ใหญ่ไป35ลิตรน่าจะเหมาะสำหรับชาว DIY ของเราดีกว่าใช้งานเองที่บ้านไว้ใน shop นะครับประหยัดพื้นที่ด้วยนะขนาดตัวเล็กมอเตอร์ก็แรงนะครับในเรื่องของการรับประกันก็หายห่วงครับสำหรับทาง Puma เขารับประกันให้ดีอยู่แล้วและตอนนี้ก็มีแอปด้วยเราสามารถสแกน QR Code ด้าน Puma นี้ได้เลยนะครับก็เข้าไปติดต่อเข้าใช้บริการการรับประกันได้นะสำหรับตัวนี้ก็มีไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่สงสัยหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามได้ที่ iToolMart ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ